จิ้มเข้าไป
อืมหรือปลาขา
ภาษาเนาะ
อืมเข้ากันดีนะเนาะอืม
สบายดีพี่น้อง อืม
เสือกลงข้าก็กินอันนี้แหละข้ากินอันนั้นไม่ได้
เออ โดยค่ะน้อย
แล้วลองอีก
ป้ามาขับรถ
อ
เดี๋ยว
สักวะ
ืม พี่น้องตามมาหุงซีมือสาวจ่อย
แม่ ตั้งอยู่ไส คนมีบุญเนาะ
อันห้อยร้านน้ำจิ้มซีมือเฮา
บุญปากนี่มาพี่นะบุญปากนี่มีตลอด
ห้อยห้อยโข่งนะ
ป้าจะใช้เดิมว่าน้ำน้ำ
พี่น้องเอ้ย ข้าวเฮ้ยข้าว
อืมน้ำลายแตกเนาะ
อืม
มาเร็ว
เพื่อนหนู
อืม
ซีมปลาแดกปรุงใหม่บ่นะ
กินข้าว
ป้าเถอะ
ป้าหอยร้านน้ำจิ้ม
เอาที่ข่าวมาเนี่ยมันกิน
พี่น้าตัวไหน
อื
เอามาสิกินหอยนะไปกินตำบักหุ่งกินโลก
ม สุดยอดสาวจ่อยว่ะ
นะของมาจะไม่
ยอด
เอออัน
เบา
เอ้ย
ปุยว่ะ
อ่ะส่งคำมันหัวหน้ามึง
เนี่ยมันบ่เจาะติ
มาหอย
พูดไปอีกก็ได้
อ๋อวะแล้วตักตักมาเลย
ปากแม่ต้าเนี่ยบริมีแต่ต้นเที่ยงมาต้นได้พ่อต้น
ฉันยอมเธอ
ยังไม่ได้นี่บ่
วันนะ
ยังไหวบ่
อืม
พี่น้องอย่าฮู้ว่าแซ่บสำใดพี่น้อง ต้องปลาแดงอีกได้อพี่น้องปลาแดงน้องคิงคำพี่น้อง
เจก็ลองทิ้งคำ
แดงน้องคิงข้ามไป
มาให้แม่ต้ามาลองไป
คือบ่มีอันนั่น
อ้าว
ชิมพี่น้อง
คือบ่มี
ขอบใจละลาย
จอกหนึ่ง
สลัด
ไปซีมมาสั่น
ไปติดโลโก้เด้อ
อืมกับน้องมวยบัดนี้เฮ้ย
บ่
อืม
คือบ่มีโลโก้
อ่ะให้น้องมัวแล้ว
สบายดีพี่น้อง
หายแล้ว
ขอบใจละลายเจ๊กะเราไปลอง
ขึ้นมาขึ้นมา
ไพ่อันนี้
ซิม
เอามาไว้ซื้อ
เออ
พี่น้องเอ้ยไปลองซิมกันมันแซ่บสิมาซื้อน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดขายบ่
แมน
ใช
เฮ็ดกะแม่น
่ ไปแล้วไหม
สบายดีพี่น้อง
อ่ะง่ายกับบางทีง่าย
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
บุญปากมี
ไม่กินทำ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องตั้งแน่แต่ว่า
เอา
แม่น
ใส่ผ้าแล้ว
ฮะยัง
ตั้งโซ่วะ
อันทะเลยังเลย
เฮ้ยก็เล่าไปหาถ้วยมาใส่เปลือกมาเลยนะไม่แล้วเขาเลยถิ่ม
ตั้งนี่วะบ่แดก
เอาไม่ใช่ละถ้วยหนึง
ขางเฮือนนะคลั่ม
โอ้ยบ่มีโลโก้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ยังฮักกะเห็ด
ไม่ใส่
เสียอย่างเดียวพี่น้องบ่มี
มา จ้าสวย
เฮ้ยจ้าเถอะเอาท้อง
โลโก้
นี่มันเลือก
เปล่ามันก็ได้
ลงมานี้
พี่น้องเอ้ยบุญปากแม่ต้านี่มาตอนใดมีตอนนั้นบุญปาก
โอ้ยอันนั้นนะ บอกเคยว่าบุมีบุญป่าน้องเมตานะพี่น้องเอ้ย
บอกเคยว่าบ่มีบุญปากมาค่ำก็ยังพ่อมาเว้นก็พ่อมาเศร้าก็พ่อ
หอยนี่บทเท่เลย
เอ้ยคนคน
ห้อยบ่าวพังซ้าย
เท่ลงนี่แล้วบ้าง
คนนี้ก็ขอบแจ้งนี่ใส่เชื่ออะไร
หอยนี่ดง
โอ้ยหนามันสิลงเลยเฮ้ย
บอ
กับห้อยบ่าวต้า
พี่บ้า เว้ย
มามาเธอเดียวก็มีเลยบนป่านะ
เชื่อนี่
นี่มันจะเท่
ว่าฟังซ้ายนะพี่น้องเอ้ย
เอามือมือยาวๆเด้อนี่ไว้ให้ระบา
ต้องขอบใจร้านไส้แล้วเนาะ
ขอบใจร้านซ้ายเลยอย่าลืมเข้าไปกดติดตามส่งบ่าวฝั่งซ้ายเด้อพี่น้อง
หัวโค้งทางนี้บอก
แม่น
แม่นขอบคุณลวงหน้าพี่น้องเอ้ย
อืม
มาเฮ็ดหยัง
มือมันแล้วมันสิเหี่ย ห้องสวนเลย
เอาขาวพื้นดิ เอาขาวพื้นนะนะตุ่มกระตุกแล้วแล้วหยกถุงมันก่อน
ไม่อ่าน
น้ำเฮียน้ำ
เอ้ย
อ่าน้ำนัวเฮีย
ปลา
น้ำนัวเฮียอะไรพี่น้องเอ้ย
อาสกัดหัวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อืม
อยากทำห้อยมาขังนี่
มาทางนี้
เอาเฮ้ยจอยมึงหล่อยังเฮ้ยขึ้นกินทอด
เออ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปห้องหุ่นอ่ะพี่น้อง
ตามมาเร็ว
มาเล่นทำงานเออทีมงานคนขยัน
อาทิตย์เผาออกมาเร็ว
เฮ้ยผมไม่เคยสอน
เดินด้าห้องห้องห้องน้ำมาเดินด้า
ห้องหัวหน้า
เอ้ามึงไม่ห้องจ้ะ
ห้องจ้าห้องสองถพี่น้องมาเด้อ
เอาไม่ใช่เลย
มันกินจะคำ
เพิ่นนั่นเฮ็ดโทรศัพท์จ้า
น้องมาไก่มือมาแม่มาไก่ฮัมมือยาว
อาทิตย์เผาออกมาอีดำ
มือยาวมือยาว
นัวพี่น้องนัวนัว
ทิพเผายังไปหา
แซ่บบ่
น้ำปลาแดกเจ๊ก็เล้านัวค่ะกะลา
นัวบะ
อืม
เป็นข้าวจอยใส่บักนัวลายบ่
นัวนัว
มึงออกมายังคำก่อนนะ
ใส่
เฮ้ย
เอามาปรุงหมอ
ว่าไปตายอย่างให้เจ๊แจกให้ได้เฮ้ย
อืมเจมส์เจ๊หันวันน่ะ
ให้เอาให้นอกก่อนน้อง
อืม
นะ
สบายดีพี่น้อง
เอาบาบังไส้น้ำก่อนน้องเอ้า
ใช่แหละเออเดี๋ยวทำเอาเด้อนะ
ทิป
จงเอาเด้อขวดหนึ่งนะ
อืม
มามามา
เห็นไหม
อันนี้เผามันเฮ้ย
เฮ้ยกูกับมึงมาน่ะอ่อนโยกมึงนะ
เม็ดเป็นเขา
อืม
อืมมากลาย
เอามาเลย
กูหาสิบแปดมึงได้เจ็ดสิบแปด
ว่ะ
ห้าสิบแปดกับเจ็ดสิบแปดโอ้ย
เฮ้ย ไปเขาทางดำหุ่นตัวน่ะ
เข้ามาไม่เข้ามา
มันว่างอยู่
แสดงว่าหนึ่งกันอยู่สิบโลเนาะเสียวสองเสียว
หาใหม่เจ้าจอยเขาน้ำแน่
ไปแซ่บบ่
เมื่อไหร่มากูนะ
เอาไปมาสิถูกไปถูกมาจนสิน
นอนนั่นได้ปะ
ว่าต้องดำพี่น้อย
สิจาก
เห็นกันยังมาหนังไก่กูมาว่า
เคยละเคยเคยละ
อ่ะมามามา
เคยกูเขาบ่ได้สู้
หนีกันเขากูอยากกลัวดิ
ดีกันนะน้องอ่ะอ่ะ
เอาลงมันค่ะมันก็ของ
มามามา
เอา
เอาเจ
ป้าเสียสละให้เฮ้ยขึ้นมาป้าจะเสียสละให้
อ่ะพี่น้องมาแต่ว่า
มันสงสารเคยหลามันป้ามันเข้าเข้าใจ
ขอบคุณครับผม
อืมเราบ่ได้นะเอ้ย
เยอะแล้วที่เขาเด้อพี่น้อง
ทีเดียวนะ
เจกเอาเราเสีย
นะครับ
แล้วทีมเนาะเฮ้ย
สละพี่น้อ งเจกเอาเราเสียสละ
ไปเชอรี่
บ่แม
อ่ะตาม
ตามัน่
น
แล้ววะ
นำเด้อ
ไว้เฉลี่ยไว้ซะอย่างนี้ หน่วยเดียวนี่แหล้ว
โอ้ เออ
แม่ดี
เอาตามันออก
อืม
เอาผัดจิ้มให้ยังหอยเชอรี่หมู่กับผักโอ้ยไม่กะมันคือพลอยแท้
นี่ตามันยัง
เฮ้ยอ้ำ
แซ่บ
เจ้าของมันบุอามาน่ะ
ไปไปเอาในไทยชงยังเอาอยู่นะ
เฮ้ยผู้ลังคนเราขับปากห้องปากบ่ติงนะ
อืม
จะไปแล้วมาแล้ว
สมควรอัพแต่หึงแล้ว
อืม
อืมแล้วคือเว่ายังเนี่ยมันหลายคนเว้า
จ้องเด้พยานบ่ทัน
อู้พี่น้องเอ้ยสาวจอยมาอัน
มันหลายคนเว้าพี่น้องเอ้ย
สาวจอยมาสองมือเฮ้ยหนาขาวเลย
เจ้าหน่อยสิว่าญาติกันเว้า
เอาตำหงมาบอก
หนาขาวปากแดงเลยมาสองมือ
อ๋อ
อันนั้นก็เริ่มขึ้นแล้วเด้
ปลา พี่น้องมาทางทางนะ
ตักขึ้นไปหุ่นในห้อยแล้วก็เจ้าก็อยาก
บ่ขอไปกินตำหง
โอ้บ่บ่แม่นเด้อห้อยอันน่ะห้อยมีตาเด้ออันนี้น่ะ
เอาสิ
อืม
อืม
สดไหมซะหากินขอเอาบ่เอาขอบ่
น่ะตามัน
ตอนเราไม่ม่านเขาบ่ได้กินหอย
เขาบ่อยกินลูกชิ้นยืด
โอ้ยไปแบบ
เยอะ
เยอะน้ำลาย
มาอะไรเราต้องกินนะ
เขาบ่อยกินเผ็ดอีกเหมือนบ่แม่มานค่ะ
จะไปกินร้านน้ำมวยกินบ่ยายอยาก
เอาไปกินเขาบ่ได้กินแล้วหมูก็ตำหมูมาจูกิน
บ่เพราะว่า
แม่นอยู่ตาม
มัน
แม่นอยู่นี่
เขาเอานะเอาแต่ได้ยินแต่เขาเขาบอกดอก
ระวังกล้วยชนลูกเธอสู้
ปุยเอ้ยกินแล้วลืมลูกลืมเต้าบ่
อืม
ทำไมปุย
มันแซ่บ
ใหม่บ่ไม่เท่า
มันแซ่บ
บ่ไม่เท่าเปิดใหม่
แต่อันนี้หอยเนาะ
ทำไม
หวาน
อืม
จะลืมสบายดีพี่น้อง
อืม
จะได้เถอะนะ
เอาแต่ได้จะลืม
อ่าแต่ห้อยตุ้ย
มาหามันใหญ่มันใหญ่ห้องนี้แหละเอาในเฮือนเฮ้ยเฮือนนี่ลูกห้องเดินมาลูก
มาเดือนมาเอากา
ผมลงมาตั้งฮะ
นั่นแหละบนหนังขางกูเลย
เขาก็เห็นติ๊บเดียวครับ
จะใกล้ถ้าจ่อยเด้
หลายเขาหนังตัวแล้ว
แม่มันอีกหัวจะถืออย่างไร
อืมเสือเพ่นอยู่ห้องหลงด
ปลาโตมาลุง
มันเนาะ
มา
ำเฮ้ยเห็นนะเฮ้ย
แม่ต้า
บุญปากมีอีกแล้ว
มามาเอง
โทษเนาะ
เฮ้ยตากล้องยกเลยแล้ว
เอาไป
อืม
เอา
เขาบนหนุกตั้ง
ยังลงคลิปให้นางเอกอีก
โดย
แล้วถึงกิน
น้ำหลัก
ว่ากินจ่อย
เลย
เอ็งเสียจะสิไม่จะขาดเลยเนี่ย
เฮ้ย
มันเล่นไทยขึ้นไหนไปสู่เลยหน้าอยู่ทางไหน
ยังหอยนะ
อืม
หอยข้างข้างบ้านนั่นเด้
เราง่ายทางยายของบ้าน
มันเป็นอันมันเป็นห้องอะไรเป็นไปหันนะ
จอนยกกดอะไรมาเฮ้ยเอาของปีมึง
ปลาตัวว่าอยู่พื้นบ่
ที่โยกเบกจ่อยให้กูน่ะ
แม่น
มีมีอยู่
เริ่มเริ่มก็ได้
เขามาเยื่องอยู่พี่บ่ได้
อีหนัง
บ่ให้อยู่บ้าน
เอาอีกเกาเราได้ปะ
ออกไปเลย
กินสองสาม
เชียร์จะละ
มีหมองหนังไป
ไม่ใช่น้องเคย
ด่างเผ็ด
เมียนะ
อืมมันมีจะพริกเขาในเฮือนใน
ตาม
เบิ้งเขาไปหาเขา
จะได้ด
เอาปนกัน
จนหล่นผ้า
อืมผลมามาเป็น
ำดูเนี่ยสมุน
ให้กินแหละเมียนั่นเนี่ยสู
ดำ
เดี๋ยวเอาเมียหนีได้
ไปเผาให้มันดันใหม่ได้เวลาละอีเมย่างได้ขโมยนะ
เออ
ใส่จะบ่ต้องคุณต้องมาถิ่มอยู่หลุมคุณ
กองบอลเดียวกันคนนั้นแล้วก็ไปจืดคุณ
ของเขามาถิ่มมันเยอะ
กูหูขึ้นเยอะ
อีเมย่าง
ดำเอ้ยยับเข่าในเจ้าจ่อยบ่เทิงนะดำ
ดูผมไปทำไม
ยังมาหามาฟ้าดิ
เดี๋ยวเรา
ตรงในใจน่ะเราเศร้าน่ะจะถูกกินนะ
ใครนะ
จะได้ไข่มันได้เลย
ไข่นะมันบ่ออกเนาะมันบ่ออก
อืมไข่มันจะได้เด้
พอจะเอาก๊อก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 แล้ว
แม่ที่เขาใหญ่วัน
บ่ใช่น่ะ
กินข้าวเลยแหละ
ย่าเลย
ต้องมานักหนึ่งไปขอ
ก้น
อย่ามาให้จ่อยให้มันถึง
ครับเออ
เอาไปทำ
กายผม
ก็ยังไงไปพนักงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรกินอิ่มแน่เดี๋ยวไม่แห้ง
ตามมึงเนี่ยกล้วยได้มึง
เดี๋ยวแลนน้ำงัวบ่ท่านเนาะ
ห้องกอห้องกอนใหญ่จะงัว
อ้าวเราชุดเลยถูกเลย
เคาะแล้วขนาดเคาะแล้วพี่น้องครับจะได้ไข่หอย
เยื่องเอาบ่เฮ้ย
แม่นเนี่ยเอา
อืม
หอยนี่ไข่แต่มันกินง่ายนะ
ป้านั่งกระทูจะรวดพี่
ถูกเลย
จูด
โอ้โห
เสียนกิน
เพื่อย่านนั่นน้ำปลาแดกยอดจังหวะน้ำเหนือ
อืมใครเอ้ยแบกกล้องมาเลยเฮ้ยขี่รถไถ
ไปแล้ว
ก่อนอื่นก็ขอบใจเสียวละลายเด้อ
เอาปลาแดกมาให้
กระปุกแต่ว่าบริเวณให้ตะกู้เด้อเจ้อืม
ยายให้เบิดเลย
ยายให้เบิด
ยังเหลือ
เอาใส่เลยบ่นี่
กูได้สมควรเถอะบริตั้มอยู่เพื่อนกับกรุณาไว้อยู่พี่เด้อ
บ่ต้องเอา
อืมจอย
มาเด้อ
อะไรมาเด้อลงมือครับลงมือมาสองคำ
เบิดแล้วลูกนี่แม่แรมน่ะแม่แต่ลูกนี่แม่เตี้ย
เอามาจ้า
ยังตอง
จ้างมาห้าเรื่องอะไรขึ้นน่ะ
อืมโอ้ย
ดึงมาอยู่
แรกบน
ไปหาเยื่องมาให้เด้อไปตาเด้อสิเฮ็ดให้กินเด้อ
ให้บาตา
อืมร้อนจ้าง
ขอยังมาถูกเด้
กะห้องหมอหาแล้วนะค่อยต้มใส่ตู้เย็นไว้กับห้องหมอส่ง
นั่งเดี๋ยวนี้แม่เตี้ย
เอาเงาว่าจะไปสลับ
กับห้องหมอส่งแน่
มาเด้อมาเด้อขี้เขา
เอาจะไปสลับเข้าเลยสลับ
อะไรละ
อืมเอามาตามทำมือก่อนนะ
เขาละแล้ว
เออบ้านเขาคือมีหอยบ้านเขาคือมีเหรอ
มีอยู่ทางนั้น
มีก็มันบ่หลาย
มาเจมได้ตัว
ทางห้างมันท้าเสียเจียวก็บ่มี
ยัง
น้อยเนาะ
เอ้าเขามากินผักกินแหน่กระเบิงตะมึงดีกว่าผักกินหอลูกมัน
มาเด้อเด้อ
มามากินตำหงซะก่อนมา
แม่ม่านขายถ่าน
ต้องเรื่องนะ
ม่านบ่ตัวลูกสองสามคน
ปุ่นบะอีเนยเดียว
บ่
มันลองเดินมา
ประเดี๋ยวมันแสบอยู่เนาะ
นัว
แซ่บอยู่บ่เฮ้ยน้ำพริกราดนะน้ำจิ้มราดนะ
เอ้าเอามาควันไปใส่
วันอยากกินเมียไปหรอ
หืม
มันจะเมีย
มวยใส่
เลือก
แม่ว่าจะให้เขาย่างไม่ทุกคนเด้อว่าใส่กันยานค่ะ
นายไข่มันอัน
มามามา
อยากอยากยังรอรุ่นน้ำกัน
เอามาเอามามาโต้แหละมึงแพงกูยุ
มาทุลิ
โดนขู่
มาจะหลีใช่ป่ะ
ว่าพื้นขี้นะแม่น้องเดือนอยากซ่วงใส่เราได้
จะโตมัน
มันแซ่บเนาะ
โอ้แม่น้องเดินเพิ่นมาขี่ดิ
เดือนบ่ได้
มาจะหลีมา
หอยอันน้อยเดือนหอยอันโคงสีหวาน
เรื่องนั้นน่ะเรื่องบวงมันบ่ได้นักเนาะ
ประการแต่
นั่นก็มาจ่อยเอ้ยกินให้มันอิ่มๆเฮ้ย
อืมให้มันตูนใจขึ้น
ตื่นมันพี่ขึ้นแล้วเกี่ยวเข่านะมึงนะแม่กระสอบเข่าอีก หน้ามึงก็สิอืมเข่าก็สินั่นแหละ
ก็ตื่นแต่ที่เดี๋ยวนี้เด็กกูไปจอยอีก
อืม
ได้ได้ได้
เอ้ามึงมือมึงจะไปอีก
บริไปพี่น้อยมาเก่า
แม่ห้อยสิลิง
ได้ได้ได้อีกสัน
เอามาลาพาจากแล้วพี่น้องอยู่ดีแม่งมาสุขสุขคนเด้อ
อ้าว นั้น
เดี๋ยวนะ
พันหาผม
อืม
อีจอยปัญหามึงเนี่ยกูเท่าไรบัดนี้
เฮ้ยมือได้สิทอนออกมานะเฮ้ย
ยังพูดพี่น้องเลย
จ่อยมึงไหนบอกกับแม่มึงละ
แล้วสิหายอยู่พี่น้องอืม
แล้วได้บอกกับแม่มึงนะ
เดี๋ยว
ได้ว่าลืมเลย
เด่น
มันเรื่องพี่น้องเลยสิหายอยู่
มันลืมแต่ว่าสถานการณ์มันบีบบังคับ
อืม
จุกโตครับเครื่องหนึ่งเลย
อืม
หมดเช้าอ้าวตัวบอกเองเหมือนสิคนละเครื่อง
ได้ได้พี่น้องเลย
ปัญหากะ
จังมันจะเดือนบ่เฮ้ย
ปัญหาก็ได้ล้านเติบ
กูน่ะบอกกินยังไงดอกเฮ้ยเอ้ยกูขอมึงจุ่มหมอนึง
ได้ได้
เงินบาทกับราคามันต่ำอะไรต่
ซื้อหมูมาร้อยหนึ่งน้ำจิ้มพวกพักก็ร้อยหนึ่งโจ๊กสองร้อยหมอ
สองร้อย
ก็ยังเหลือพันสามบัดนี้สองร้อย
มันไปช่องว่า
ไล่ดีพี่น้องบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนพอกันใหม่กินหน้าเด้อสบายดี
มาแล้ว.